อืมบรรยากาศชิลๆดีจังเลยพูนพี่น้อง ตกเบ็ดพี่น้องกราบสบายดีเบิดสุขุสุคนที่น้องบ่าวอาจเด้อพี่น้องผู้มีเก้าอี้ก็มีอันเดียวนี่นะพี่น้องเอ๋ยสวัสดีจ้าตุยตุย
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าในลูก
โอ้คือมืดแท้ จ้าแน่นอนเออพูนอายอยู่พูนอายเฮ็ดหยังอายหืมระวังมันดีดตับถึกเจ้าของเด้อแสดงว่ามันของแล้วนี่เนาะ
เด็กยากไง
เออป่ากินบ่ป้าดแตกจุดสวด กินรีบ่เอาดึงขึ้นมาเบิ่งเอาหูมันเนี่ยป้าอะไรนูดวูดอยู่นะเออก็ฮ้อนบ่เก็บร้อย เอาก็เดี๋ยวว่าสิลงไปเอาโอ้ยเสียดายเบ็ดแล้ววะเอามันบ่ได้มีอันน่ะบ่บ่ได้มีมีป้อมบ่ได้มีหยัง เบ็ดน้อยหรือเบ็ดใหญ่
เข้มๆจ้ะ
เบ็ดใหญ่โอ้ยเสียดายแล้ววะผู้พีๆรวมตัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนี่ยพีๆรวมตัวกันที่นาหรือว่าอันน้องใหญ่บ่อาจพี่น้องเอ้ยเจ้าของน้องพี่เด้อพี่เจ้าของน้องเนี่ยสุขอยลงไปเอาปลาลายนะเป็นได้เฮ้ย
เป็นอะไรเฮ้ย
อืม
มาดูๆเสียอย่างเฮ้ย
นั่นแหละ
เออมาดูๆนะปากกะลายอยากจะมาก็มาเฮ้ยนี่นะได้สิละมามัวจู่โจมกะก็สิไล่เมื่อก็คือสิเฮ้อหะเด้เออเนาะไปเฮ้ยคุณ
เออ ไปตามบ่
อืมไปตาม
เอออืมไปพี่น้องไปเบิ่งเอ้ยใหญ่ตาม โอ้ย ตามอ่ะตาม
จุดขายนะพี่นายจุดขายของส้มตำสวรรณเขตนะคะ
ตาม อืม
จุดขายนะคะของ
อย่าเผามึงอย่าเผาเผากูบ่ทันให้เผา
อืม
ทำดีๆอำมาลาท้องอยู่เดี๋ยวแท้งนะ
อืม
พ่อมันอยู่สายบันนี้ท่อ
สี่ชาติ
นี่แน่ นี่แน่นะแม่
ไปขามันออก
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้อ ป้ากู
สวัสดีค่ะสวัสดี
พ่ออยู่ไหน
ทุกคนด้วยนะคะสบายดีไหม
จุดขายส้มตำของสวรรณเขตนะคะโอ้
แล้วอยู่ที่ค่ะ
เผ็ด แซ่บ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 เผ็ดแซ่บแซ่บชุดชวง
อันนี้ตำส้มตำใส่มกหม่ำบอกคะ
ร่ำรวยเงินทองอมราตายานแค่วาสันโอ้ยนอจุดเด่นของตำ
โอ้ยทุสิสแตกได้บ่
แบบนี้เอง พี่พี่ได้บอกอ๋อโอ้ยนอแบบนี้เองเหรอพี่ได้บอก
ย่างป่ากันเด
เจียมาลาเห็ดของ
เอามาปรุงให้
้อพี่
บอกครับ
มาปรุงให้อีน่ะ
น้อง
จุดเด่นจุดขายก็คือ
ให้อามาลายะอะ
เจียมาลาเห็ดของบอกครับคืออย่างวะ
ตำส้มตำแซ่บๆสู่ทีมงานกินเนาะพี่น้องเนาะ
เอาลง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 ของเหรอ
ปู๊ย
เดี๋ยวผมไปเที่ยวหลังปีใหม่นะครับ เอารถส่วนตัวไปนะครับ
อืม
จ้าผู้ใดมา
จ้า ยินดีต้อนรับผ่านรถส่วนตัวสะดวกสบายที่สุดมาเที่ยวลาวเอารถส่วนตัวมาดีที่สุดเพราะลาวระบบขนส่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีรถส่วนตัวดีที่สุดเพราะลาวเขานิยมใช้รถส่วนตัวเราจะไปไหนก็สะดวกสบาย
อืม มื้อนี้เอื้อยใหญ่
ถ้าเราจริงๆถ้าเรามาเราต้องได้เช่า
อำมาลาพอลล่าเอื้อยศรีเนาะพี่น้องตุ้ยตุ้ยขาดแต่
ขอเบิกหน้าเบิกกล้องในเสียงคือมวนแก่บนโซ มากับมาเบิกนี่เลยจ้าสวัสดีนะคะ
เจ๊เจี๊ยบเทยเท่าที่เพิ่นบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่บ้านมัน สวัสดีค่ะพันล่าคนงาม
เบิ
เฮ้ยเฮ้ย
เด้
่งปลาใหญ่
จ่อง
อ
ที่ข้อยตึกได้นะพี่น้องโอ้แมงวัน
นะคะบ่ได้ทักทายโดนบ่ได้มาหาหมู่โดน
เอายังคลุน
เอาแล้วจะเอาหยัง
นี
บ่วงบ่
บ่ได้ฟัง่เสียงพระลาแบบนี้โดนดอกจ้า
ใช้บ่วง
เห็นอยู่คือว่าขีดจากตา
ปลาใหญ่ที่ตึกได้กับละตุ้ยพี่น้องม่วนม่วนตึก
นี่เอานี่ก็ได้
สวัสดี 124 คน
ตึกแฮอัน อยู่หน้าบ่าวอาจเด้อพี่น้องเอ้ย
คนดู อ่ะคนดูเยอะๆโซเสียงหน่อยครับ
ม่วนเลยเหรอ อิ๊ว
ใครเสียงดีกว่ากัน
มืดแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยมันอันนี้แสง ตามแซ่บๆอำมาลา
เอามันเค็มเค็ม
แซ่บ
อืม
บ่เอารสชาติอำมาลาเด้อจ้ะ
อันนั้นเขาเจ้ามากเขารู้ๆกัน
นี่ยังที่มันมีเข้มในปากนี่
เกลือใส่คือหมักแต่แปบลายแค่ถู
มักตับเป็ดหยาแปะ
มักตะแปบ
มันก็เอิ้นหยาหยายัง
มันหยาแปะ
มันติดเทเดอร์ติดแล้วเก็บออกยากคือยังนี่แหละ
ตำเส้นมะกรอบ
อ่าสองผัวเมียกำลังโซตีมือตำนะคะ ไดมอนด์ส้มตำไม่เอาเค็มจานหนึ่งนะครับ จ้า
โอ้ยเน่า
ต้องให้ถ้าอำมาลาตำ
ใส่
น่าบ่
ต้องแยกออกค่ะ
เน่า
ขาเจี๊ยบเจี๊ยบค่ะเจี๊ยบเจี๊ยบบไดมาจ้า
เจ๊เกียบเฝ้าพ่อนะจ๊ะ
มันบ่ได้เน่ามันเป็นจั่ง
สตรีแม่ใหญ่อำมาร
มันบ่ได้ยาว
ซั้น
าเจี๊ยบเจี๊ยบกับเผาพอเพิ่
มันเป็นอันนั้นเอื้อย
ก็มันบอกกินมะกอก
นพอเพิ่น บ่ค่อยสบายเนาะเพราะว่า
หึ
อ้าวแล้วบ่กินมะกอกบ่
เพิ่น
มันบ่กินอีปลอบอันนี้นะ
คือว่าแล้วเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะก็อายุของคน
บ่กินมะกอก
บอกกินมะกอกมันอีตามมันก็บ่อยากใช่
ชรา
อืม
อยู่เรือนก็เฮ็ดจ้งเฮ็ดแจ่วก็ใส่อยู่
มันบอกกินมันก็บ่ให้หมูกินพร้อม
อืม
ตำบักทั่วบักถั่วก็
เออ
เนาะ
ใส่อยู่
เฮากับผู้หนึ่งเลยตามมาบ่ค่อยใส่หมกกอกเพราะว่ามันแหล่
อืมถ้าตับมาหุงนะกูบ่อยากใส่
มันแหล่เนาะมันเป็นแหล่ๆเป็นแบบว่า
แล้วก็สิใส่เอาเพื่อหมูแล้วของกูนั้นใส่น่ะ
อืม
แจ่วแจ่วบักกอกนะแซ่บเนาะผู้เฮ็ดเป็นนะแซ่บ
แบบ
อันแจ่วบักกอกเนี่ยนะกวนเดียวพอ
จักโตเฮ้ยปลาเอาขึ้นมาย่างอะ
ไอ้อย่าบอกมันนะสิเอากินที่กูกินข้าว
เวลาไม่คาดเสมอปลาร้าขวดอร่อยถูกต้องค่ะ เจอำมาลาไปขึ้น
เวลาสิจำบ่ฮู้ว่ามันแซ่บแต่บ่
ต้นตาลให้เบิงแน่โอ้ยอย่าให้มันไปเถอะย่านเสียว
มือเฮาดำๆเล็บเฮาดำๆนี่เวลาบีบบักนาวนี่ขาวจั่วลงไปภาคเนาะ
เออเว้าหลายใส่ไว้แหน่
ล่าสุดแดงพอบอกไปเบาหลายใส่ไว้
เจ้าหิวข้าวบ่เฮ้ยไอ้เจ้าหิวข้าวให้เจ้ากินหอยนี่พี่น้องพวกใจฮ้อนใจฮ้อน
เว้า
อืม
ถอดน้ำกับบ่ทัน
อืม
อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอะไรคะอยู่ล ลาวจ้าสวรรณเขตนะคะสปปลาว
อยู่แขวงสะหวันนะเขตนะจ๊ะ
อืมฟังเสียงพอลล่าพากย์
ค่ะ อยู่สปปลาวเด้ออยู่สวรรณเขตเด้อ
ไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่เลยเด้
น้องจูน
อืมตำบักหุ่งปิ้งปลาพี่น้องเอ๋ยจักหน่อยจั่งมาเบิ่ง
ชินัวน่ะในสายชินัวน่ะ
ว่าปลาบ่าวน้ำเพิ่น
มาแล้วเสียงพอลล่าเต็มๆคิดฮอดบรรยากาศเมืองเหนือจ้าสวัสดีค่ะ
เป็นตาแซ่บขนาดใดพี่น้องเพราะว่า บ่าวน้ำเป็นผู้ย่างปลาเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามื้อก่อนนั้น
มิสเตอร์โก
ข้อยย่างปลาแล้วมี
คันบ่แซ่บกับผู้นี้
ขอบคุณนะคะ
แต่ดำดำ
ได้ต่ำเด้อ
ที่จำพอลล่าได้หายไปโดน
ก็เลยให้บ่าวน้ำเป็นผู้ย่าง
พอลล่าอยู่ที่ไหนคะสวัสดีหนึ่งร้อยสิบสี่คนด้วยนะคะ
พู้ผู้บ่าวน้อยเพิ่นก็อยู่พู้
อืม
น
คอยบ่ทันได้พอ
สองผัวเมียกำลังตำส้มตำให้กิน
พอมีแต่สวนกันอยู่เลยบ่ได้ลืมลืม
สองผัวเมีย
อื้อ
เอาใส่
เกือบข้อยอยู่ไส
สองผัวเมียกระจีบกันไม่หยุดอำมาลาอิจฉา
เออ เป็นหยังน้อย
อืม
จะต่อยได้เฮ้ย
เป็นกระเทยหู้อยู่ดอกค่ะกูบ่เคยคิดว่ามึงเป็นผู้หญิง
เออ
อืม
เออ
เออเป็นบอ
อืม
จ้า
แล้วก็ไปต่อต่อเยอะ
อืม
อืมบอกว่าต่อแล้วฉันก็ไม่ถามต่อค่ะ
มา
อืม
แต่กูคิดในใจกูเลยโอ้ย
แม่ค้าตำรวจพบางหนึ่งจานจ้ารอสักครู่นะคะ
แต่มึงเกิดมากูก็ฮู้แต่ฮู้จักมึงกูก็ฮู้ว่ามึงเป็นกระเทยบ่เคยคิดว่ามึงเป็นผู้หญิงจักเที่ยแม้แต่มึงได้ผัวมึงก็เอาผัวบังหน้าซื่อๆแอบเป็นผู้ชนอกชะนีมีผอกมีผัว
ห่างจากจาก
จ้าอีกระเทย
เยอะ
เออ
เออ
ปล่อยมันรู้จัก
เออ
เป็นหยังกับ
มันเล่าออกไปมันมันปลดปล่อยอะเออมันมันมันเก็บกดจากเบ้าใส่มึงน่ะประมาณนี้
แล้วเก็บกดมาหลายปี
มันอิสาบอก
บอกบ่รู้แต่มันเก็บกดจากรู้จักคำเบ้านั่น
ตั้งแต่ข้ากูได้ผัวนั่น ตั้งแต่ข้ากูได้ผัวนั่นคือเว้ากระแทกแดกดัน
โอ้กูอยาก เสีย
กูเคยมีผัวมาแล้วเคยมีผัวมาก่อน
เคยมีผัวหักตอนนี้นะบ่มี ก็ย้อนว่าเคยมีแหละแหละตอนนี้นะมันบ่มีแล้วมันยีแห่งกันเด้
เออ
เอา
ขนาดไปนั่นเสียเงินเป็นล้านกับเขาบ่เทิง
ห่างจากมุกดาหารน่าจะประมาณร้อยกิโลร้อยกิโลต้นๆนี่แหละ
แมน
อืมน้ำลายใช้อาจมากระถินกระเทิน
มุกดาหารอยู่ในตัวถ้ามุกดาหารมาก็เป็นตัวเมืองสะหวันนะเขตแล้วก็ลงมา
นี่พี่น้อง ข้อยได้ ข้อยได้กินปลานิลนี่แหละข้อยมักปลานิลเพราะว่า
ถ้าเป็นบ้านพอลล่า
เพราะว่าสิ
มัน
ถ้าถ้าเป็นเส้นโค้งก็จะประมาณเจ็ดสิบกิโล
บ่เพชรเด้อนี่นะ
มันบ่มี
ถ้าเป็นบ้านนี้ก็น่าจะเป็นร้อยร้อยกิโล
อิหยังเกาะเขาเอิ้นหยังก้างหลาย
ไปนั่งพิง
อำมาลาคือห่อบกไงแท้วะสั้น
พี่น้องอิหยังเฮ้ยอันนี้
ที่อำมาลาเป็นมือที่สามอ๋อ น่าจะใช่นะ
ปลาข่อ
โยฮอมกนะมีเท่าไรกามาจนเมิด
สัญญาสัญญาอำมาลาเป็นมือที่สาม
เบิ่งแหน่พี่น้องปลานี่ปลาปลาปลาพี่น้อง
อยู่ลพบุรีค่ะรอ
แล้วก็นี่ก็ยังมีปลาอีกนะทุกคน
ไปกัน ค่ะมาจ้า
มาเบิงมาเบิงสมตำนี่
เนาะ
อำมาลาห่อหมกยังไงค่ะวะ
อืม
ใจเฮ้ยเสียงหัวกัน
แม้จะพูดให้ฉันอะให้เกียรติผมสักหน่อยนะคะ
จะได้ไป
โดนตบนะจ๊ะยายฉันเล่นหน้านะคะ มาตบกันเลยมา มาตบกันเลย
อืม อืม
เอ้า
นางยิ่งศูนย์อยู่นางบอก
อุ้ยตำบักฮุงผัวฉันตำแซ่บแซ่บ
นี่ ผัวเมียนี่ก็จีบกันต่อไปค่ะ
แค่อยู่บ่ลา
ติดตามยังเห็นหัวกันแต่เอฟซีกางเกงหน่อยค่ะ
กับคำนินทาที
กางเกงอำมาลาใช่ไหมครับตัวเท่าไหร่คะเอมมาลา
่มี หน้าตาก็ดิบก็ดีบ่น่ามามีสีพัญญาเท่า
เขาบอกว่าอามาลาจะอิจฉาทำไม ไหนว่าจะเอาน้องพ่อเสี่ยว
อำมาลาเว้าเพิ่นเจ้ายังหยัดยืนในคำหาเขา
อืม
เอาจะไหมมาเที่ยวก็ได้ห่วงใช่ไหม
อะบอ
มาเด้อพวกนา พวกกันคนกันเนี่ยก็บ่แม่น
นี่ไหน
แขกเนาะเฮาเป็นเจ้าของ
อืม
ว่าคนยังเบิ่งหลายสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบสองคนนะจ๊ะแต่อี
ไม่ได้จังหวะ
ทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
น้อยมาเลยบอก อันน้องพอเซียอยู่บ้านบ่เดี๋ยวนี้อามาลาพ่ออยากไปเที่ยวบ่
ปิ้งปลาบ่น้ำ
บ่บ่ให้บ่ให้น้อง
เป็นหยัง
เอาเองเดี๋ยวเอง
มาเจ้าเอมจำเมียสองคนบ่อีน้อยมันสิเป็นน้อยหรือเป็นใหญ่อ่าบ่
อืม นี่ อ้าวเป็นไงล่ะซึ
เป็นใหญ่ที่มาที่หลัง
ได้เป็นก็ได้เป็นไง
เป็นโลดคะแนนเป็นใหญ่ก็เรียกบ้านการเมืองการเมียใหญ่เบิด
ถูกต้องเนี่ยนายเป็นคนจ่ายใช่ไหม
กูจะเป็นเมียน้อยดอก
เนี่ยน้อยเป็นคนใส่นางใส่สีนิ้วสีมือมันบอก
อุ้ยพอแล้ว
สะออนแต่บรรยากาศบนโลกมันเลยเนาะบรรยากาศ
แม่นอากาศกำลังดีลม
สอง
ลมวีๆ
มาจากขวด
ในตู้
เพื่อนเพิ่นน่ะอยู่นี่แล้วก็ลงมาในกันนาเพิ่นว่า
แม่น
อดีตจะบ่
ที่จริงน่ะดินน่ะตั้งแต่ภูเขตพู้นเบิดบัดแล้วบ่มีเงิน
บา
เอ๊ยบ่มีบ่มีข้าวกินแล้วเอา เอาดินน่ะแลก แลกข้าว เออ สมัยแต่ก่อน
สมัยก่อนนะงาม
มา
แม่น
อยู่ใด
มามาพร้อมแล้วเฮ้ยมามามา
มาคิดมาแล้วก็เสียดายแต่ก่อน
อืม
มา
ให้กันซื่อๆยังให้ได้
ใช้ไอ้ตุยตุยไปใช้
เออ แล้วก็เอาดินนี่แลกข้าวกินก็
โต้ย กินข้าว
เดียวมาเด้อ
เขาก็ได้เบิดแคมทาง
น่ากินค่ะส้มตำจ้า
กินตากแดดนี่แล้วเฮ้ยมันจะอบอุ่น
น่ากิน
อืม
นี่ส้มตำสีส้มตำ
ตำบักหุ่งเอื้อยศรีพี่น้อง
น้ำหมูมีน้ำ
ปิ้งปลามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อยู่อำเภออย่างนอกจ้า อยู่สะหวันนะเขตแล้วก็อยู่
เมืองสองคอน
เมืองสองคอนจ้า
มาเฮ้ยตกลงป่งใจ
ท่านนะคะเมืองสองคอนแขกสะหวันนะเขตนะคะ
สองศาสตร์ไปเลย
กินหลายๆคนอร่อยแฮงจ้า
โดย
มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ภาพไม่ชัดเลยพ่อใหญ่สี
เข็มขาดเฮ้ย
เอา
มันสัญญาณบางที่มันกับสัญญาณบดีแต่พี่น้องบางที่กับสัญญาณบดี
แวบไป
ก็อายกล้องก็
มาเด้อเบิดซุผู้ซุคนกิน
กินอุ้ยเขาขึ้นมาขาวแต่
ปิ้งปลาตำบักหุ่งเนาะ
เขาใหม่เฮ้ย
คือเขา
อันนี้ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ทั้งนี้ก็ถ่ายคลิปพี่น้อง
อาร์ต พี่ขาวก็มีแต่ขอบใหม่แล้ว
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่านป๊าดโถภาพเบลอๆเบิ่งแล้วลายตา ปรับความคมชัดเด้อคุณพี่ เป็นจั่งใด
ใส่ข้าวพอมันมันละเอียดโพดต้อง
แม่นบ่
เรียกพวกอะไรมันเบลอร์แบบนี้มันดึงสัญญาณแห้งล่ะ
ปรับลงมา
อืมในสายผู้บ่าวน้อยก็มาน่ะแหมเจ้าของนะ อันเจ้าของอันชวนก็มากินน่ะแหมอืมกินอยู่เฮาน่ะ มาเด้อแขกเอ้ย
สูยากระเทยติสูยากระเทยสูมาหยังเฮ้ยเมื่อแม่
กินตับเข้าแม่
อืม
มาสโลเซเลแถวนี้ได้
ยับใส่
ลากลงกินน้ำได้
คุณจมตัวทองสิ
เอาข้าวปุ้นนี่กินอำมาลากิน
อืม ระวังกลางขาคอเด้อ
เมื่อมันหลายๆมันก็เขาจังหมักก่อยหมักซอยปลานวลจันทร์น่ะ
นี่ข้าวปุ้นนี่เอา
อื ม
โอ้โอ้โอ้
เอาก็หายใจแห้งครับ
อิ่มเนื้อมันหลายเลยปลานวลจันทร์
แค่เห็น แค่เห็นก็อิ่มแล้ว
ก็กันจะหลอดกักหลอดแน่
อืม
มาเด้ออิ่มแล้วเด้อนัดเข้าไปหาไม่เที่ยวผม
มากินหาม
มาแม่ก็คือจังไรเราเริ่มละ
ยายยังกระเทยตีมันโลด นี่กระเทยช่องทับโตนี่ตีมันโลด
โดยเฉพาะอี โดยเฉพาะอีจงที่ชมพูตีมันเลย
โอ้ยแมงวัน
นี่สินั่งจังเลยอันนี้จานนี่ขึ้นอย่างนี้นะ
ก็นั่งเหรอแล้วนี่
ต่างหาก
เธอมานั่งนะแม่นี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 ่
ตั้งลง เออจะกวาดลงเฮ้ย
ใครเทใช่แล้ว
โอ้ยแห้งแซ่บอืมเอาแมงวันนี่ก็ได้เนาะจักมาแต่ไสคือมาหลายแท้ถ้าที่เขา
อืม
ท้องกูนะ
เขาเด้เนาะ
ทำหูแซ่บ
กำลังวิ่งซื้อ
ก็กินในนางงามลูก กินอิ่มแล้วก็อยากตาย หิวแล้วก็อยากตาย อืม
ว่าหมู่อีนี่ก็ได้
โทษไปเบิดอาหารเป็นผอกเป็นพิษแบบหมูสะแตกน้ำกันเพิ่นเป็นหยังจ้ะอืม
ก็เจอ
ถ้ามันไปเก็บกดมันแซมหายหมู่
ของหิวนี่ถ้าแตกมันหยัดลงหยัดลงแล้วก็อยากตายเฮ้ยบ่ายแล้ว
มันอื่นเด้อ
มันดัน อืม อืม
ยังบ่มาอยู่
กระเพาะปะ
กินเด้อเฮ้ย
นี่คือช่างหา
เอาไป
กระเพาะต้องกินข้าวตรงต่อกับเวลา
ที่จริงมันก็ที่ได้เป็นอีหยังสับอ่อยเด็กความสนใจไว้ไปสนใจก่อน
มันสำออยผัวบ่เฮ้ย
เออเราเคยมีประสบการณ์เคยมีแบบนี้
บริวารจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเด้ออืม
อืม
เป็นแบบเป็นแนวตายบริวารเด้อเสียเงินพร้อมอีก
กูได้แง่ตา
เจ็ดร้อย
กลางมันคือหลายแท้ถ้าจะกลางมันใหญ่เนาะ
มันมีกี่กระเดือนบน
ผมมีดอก
ใส่มัน
ตอนเจ้าสิมาเพิ่นก็เมื่อยม้อยอยู่
มันสิมากินอยู่ใส่ขีดเดือนบ่เฮ้ย
ปลากินพืชนี่นั่น
ปลาบ่ได้ใส่เบ็ด
ตอนวันจันทร์นะ
ที่ได้น้อยมักแต่ได้กินยังบ่ทันได้เบิด
เป็นอะไร
เข้าครับ
เห็นอยู่บ่ล่ะ
เอา
ยังมาอีกมั้งเจ้านับไปคือนางหันไลน์ให้พี่น้อง
มาบริที่เขาเขาจะมีบริหนึ่งผม
มันตัวนี้
อืมกินเบิด
อ่างมันเหนียวอะไรเนื้อหนึ่งไว้เขากิน
เอา บ่วงบ่มีบ่บ่ได้เอาลงมาบ่
นับไปนะ
อืม
เอามาเว้ย
ได้แล้ว
ได้ยี่ดอก
มามาเช็ค
เพราะว่ากล้องมัน
ไม่มาวางเนี่ยน้ำน้ำเอื้อได้
ได้บ่
จะได้น้อยบักกะ
อืม
อืม
แป้ได้อยากใช้ยังไงเด้
เบิ่งกินไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อบ่ทุกทุกคน
ได้ก็
ยำเฮา
เจซี่เว้าน้ำพวกก็เว้าบ่มวน
อืม
เอาสิเว้าแนวใดคะ
เจ็บเด็บตาซับนี่
โดยเจ้า
หันกล้องมาแน่พี่น้อง
โอ้
หันหน้ามาแน่เด้อสิขอถ่ายรูปหนึ่งสองสามเออเออรัวๆ
ไปกินสมมะขามได้ป่ะเนี่ย
อันเด้น่ะเมียข่อยแล้วเว่าบ่ม่วนดอก
แต่ห้องเพลงม่วนอยู่
ว่าให้กินแซ่บบะบ่มันให้กินแซ่บ
ที่ของเขาคือ
เวลาเว้าน่ะบ่ม่วนขอห้องห้องเพลงเด้พอฟังอยู่อุ้ยน้ำ
ความเดือดเด้อไม่ใช่
นั่งนั่นแหละ
ป่าอันนี้น่ะน้ำลายลีเนาะมันกินน้ำอะ
ในเด้ติดข่าวจับตัวน่ะ
เออทางแมนบอก
ท้องมันน่ะมีแต่น้ำเด้อป่าน่ะระวังเด้อ
อยากจ้างเลยเอ้ย
อืมแต่มือหมูนัวเพิ่นจักจ้ะ
เบิ่งแน่ในขนาดเผาปากกูยังแกกินแต่อันเกลือนี่
ว่าอีห่าเนี่ย
เอาถุงเกลือมาให้นั่งนะ
เอาเกลือมาโรยมันนะ
อืม
ดิบซีบางคนก็ยังของใจสรุปอำลากินเค็ม
ตกแน่เร็ว
แซ่บเด้อ
จริงเหรอ
แน่เร็วเลยเฮ้ย
อืมปลานิลไข่
อืมเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปกระเดิดได้อะ
ทันที อืม
ไข่อะ
อืม
เอาไปเลยเฮ้ยตัวนึง
ผักเนื้อมันละลายหรือผักเนื้อแบบกินกา
ทางใครอยู่มันใหญ่
อืม
เอาเสียงยังมานี่ในกระตานี่
ไข่นะ ปลานวลจันทร์นี่ไข่นี่
หืมเสียงในกระตานี่เสียงคือไก่ก่อจะไก่เนาะ
เออกับไก่ในกระสอบมันเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวของดีนั่น
เออ
ไก่น่ะกระถือมาเฮ้ยตะกี้ว่าบ่ได้ป่าถือไก่มา
เอาให้ว่าอยู่เสียงอีหยัง
แบบว่าซื้อมาสำรองไว้ดิบ่ได้แนวหนึงเฮาก็กินแนวหนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวของน้องบอกไว้มาเพียงคอ
ตุ้ยตุ้ยหากินเก่งเนาะ
จ้า
ชี้มาที่ตุ้ยไปเลยเนี่ย
จนบ่อยากขึ้น
บาทละสองละสาม
เมื่อวานในไปตึกของอีแขกก็จนบ่อยากขึ้น
ควางบาทเดียวแล้วเป็นเจ้าป่าท่านเอาเบิร์ดปานนป่านี่
คอยว่ากันมีป่าในหนองนี่บ่ได้ย่านบ่ย่านบ่ได้
ปลาจีดนะ
มันก็บอกไว้เนาะเนาะ
มันเริ่ม
เออจริงๆมันก็บ่ได้เลิกเนาะเนาะ
โอ้ยน้อง น้องกูนี่แห้งห่างเขาเพื่อบลงว่าแต่ขาดไม่ทน
โอ้ยแมงวันอันนี้เนาะ โอ้คันเอาอันเบิร์ดนะป่านั้นหลายตัวนี้
มันคือจะไปอันขีดหัวโผล่แล้วปล่อย
เจ็บโตของเฮาน่ะ
อันนนจันทร์มันคือบ่ได้หลายขีด
ตัวที่บ่ได้เอาอะ มันคือมันมีแต่มันปลาจีนนะปล่อยเบิด
ปจีนตี
โอ้ตาย
ไทยแห่งหลายเป็นจีนนะ
ตั้งแล้วกับใบเอาให้มันใหญ่อยู่ให้แม่เสี่ยวนะเอาปากกางเขาให้ป้าเสี่ยวแน่
เขาบ่ค่อยกิน มันยังเอาออกอยู่แล้วออกเบิดแล้ว
อ้าวกินอยู่กินอยู่
เฮ้ยบอกมึงนะเอาหยาเป็นคนที่มีเกลือบ่ได้ฮอทดอกกันเลยอันนี้ก็เอาหยากินอุ้ย
เป็นควายความมักแล้ว
เอาหยาว่าอะไรก็ได้
กล้วยกับมักปากอันนี้
เนาะ
จะเป็นควายจิพระเจียว
สงสัยอยู่แปลกๆก็แปลกๆเอาหยาให้กินอ่ะเมื่ออีน้อยไปกันเลยเสียงมึงตอบนะมึงบ่อึ้งแต่เสียงมึงตอบไปกันเลยนะ
มาอึ่งมาอีกหยังก็ตอบความจริง
พวกมึงบ่เซิงติอีน้อยอย่าเป็นมึงเอาความจริง
อืมมาบอกให้ใจดำกูหลาย
เอาเสี่ยวพอเสี่ยวเขาปรึกษากันได้เฮ้ยเราคุยกันไหน
อันพระเจ้าเลยแม่มันแอดกูเป็นหมู่จะให้กูหับอยู่บ้าวะมึงก็สิอันนั้นไปตายยังมึงก็จะหับมึงก็หับมึงก็หับก็บ่ะมีการนั้นจังไหนพระให้กูโอ้หับกันเป็นเพื่อนแล้วก็สิให้อืมห่วงไปมันก็บ่ให้ไปใช้แล้ว
แซทหาแต่ละเทือกะโอ้ยยากได้ไม่เสี่ยวกันเลยกว่าสิตอบ
มาเที่ยวกับแบบไม่เที่ยวแจ๊ดฮากับบ่ตอบคือกัน
ดาวกัดจัง
บัดแซดเป็นเพื่อนบัดย่านห้างบัดอยากเซิงพอเสียวบัดพอเห็นย่านเขาห้าง
พี่หอยพี่เจ้าอะ
อ้าวเนาะ
มาตามเชิงนะดีดีบัดพอย่านห้ายบัดแซดไปเพราะเป็นเพื่อนตามเชิงบัดย่านห้าย
อืม
หวานลิ้นเอาเหนือปาน
มันวานน้ำผูเอาเขา
มันหน่อยคล้ายๆมาจะพอ
มันวานน้ำผูตึกนี่ตึกได้ไปได้ก็เอาเขาตรงสินขึ้นมา
อีได้ไม่เจียว
เขาจะกินตอนใหญ่นะนั่งอุ้ม
คุณซื้อไก่ย่ำได้พวก
กล้องมัวมากเลยเจ๊ว่า
ได้อันนั้นขึ้นมาเด้อ
เนาเข่ามิดในกี่แห่พุ่น
ซั่น อืมพี่น้องคอยเบิ่งนั่นนี่ก็บ่ได้มัวจ้ะ
แม่ทางเฮามันบ่ได้มั่ว
ต้องเช็ดหน้ากล้องบ่
ทำงานบ่
กินเด้อกินเด้อ
กล้องมัวหรือเปล่า
มาเด้อมาเด้อ
ป่าเอาขึ้นมาจนเรือเนี่ยใส่น้ำตาลโตะก็กินบ่เบิด
อย่ามาตึกอยู่นี่เด้อจะน้อยกูกินกัดคอมึงเด้อ
แต่ว่าปลาลายใช่ไหม
ป้าน่ะกับป้ากี่ที่เจ้าของเฮ้ย
ปล่อยลายบ่
อ่าหลายปีเนาะ
ป้าน่ะป้ากี่ที่เจ้าของได้นี่น่ะเจ้าของตึกบ่ได้กิน
อ่า ปีก็ปล่อยสิบกว่าทง
อีสีดางมาลงเด้จนห้องว่างๆ
เขาไปกินหลายเทื่อแล้ว
พอบ่
เห็นบอกป่าไปรี่อยู่กลาง
เจ้าของหน้าเจ้าของน้องก็บอกแน่กินบ่อิ่มก็ลงไปตึกเด้อเฮ้ยก็บอก
อื้อ
อืม
แน่
เอาเฮ้ยค่ะลงมาเก็บอากาศไว้อยู่
โอ้ยยามดีมันลงได้หลายอยู่
หืม
ยามดีลงหลายอยู่
บ่เฮาขังไว้ดิเนี่ยบ่ได้ลง
คนสั่งไว้มันบ่ลง
พวกปลา เพศปลาจีนมันแผ่เลย
มันเกิดอยู่วะ อันมันโลกแต่ปลาซิวพวกซุ่มมันหมดนะเด้มันซุ่มมันเต้นออกนะเห็นปลาใหญ่นี่บ่ลง
อืม น้ำมันก็คืออันรักขมั่ง
ระวังน้ำเด้อเอ้ยระวังกาดมันกาดแน่
ป้าอันนี้สร้างแต่มันกินน้ำเนาะ
อืมคือไปแล้วนะ
อืมแบบนี้มันหวานนะ
อ้าโหโพด
กระจุกง่ายแล้ว
คมมาเลยเนาะ
ไม่ว่าไม่จ่ายพี่น้องด้วยจ้า
หิว
ยังย่างอีกสองตัว
เป็นไงอำลาแคบอยู่บ่
มันแซ่บ
อยากจะบกปากได้ดังไกลพอเสียว
บ่ละ
ข้าวโพยครับ อ๋อเอาไปพูดพักกันแย่งมาให้ทูปาก
กาว
หักมาจุดทาง
กันว่าเนาะคนเว้ากันแบบว่า
เอามาลงไปเอาพักกันแย่งนะแม่ โอ้ยหรือกี่กระเดือนกูว่าคือข้าวตายแต่ขึ้นมา
มันกระแซบซ้ำเจ้ากินดัง คืองูน้อยกินนมดังปาดปาดบ่แม่นไง
ไปหมู่นะมวนกินเบียร์ห้องเพลงเชือดเชือดเป็นไปแบบอืมกูก็บอกออกไปหากินแล้วก็เข้ามาไปแบบอืมใส่น่ะแตกสวดๆกู
เราหกสิบคน
นางฟูกนางนิรันดร์นั่นดึงเข้าดึงออกอยู่ในห้องน้ำนะว่าซั่น
ต้องนาง
เดี๋ยวโอขั้นกลางสองเสี่ยวเพิ่นสิหยุมหัวกันแล้วว่าซั่น
เมื่อคืนนะเมื่อ ไปพ่อบอกนาง
มือใส่มือขวาแบบ
บุญลาโคกเฮ้ย
อืม
ไม่หน่อยไม่ใหญ่
บอกนางนางอะไรผัวใช่ปะเป็นเหมือนผม
เออนางนิรันดร์พวกจิตใจร่อยนะพวกนะ
ไผ
อืมนางก่อน
อืมปลาไข่เลยเนาะ
มันจบหรือบ่แพทยานางอะ
นางนีรันดอนนะเฮ้ย
คนบ้านหยังเลย
มันแบงบอก
แบ่ง แบ่งทำไหล
ฮะ
มันแบง
มันแบ่ง
มันแดง
เพราะว่าเดือนหน้ามาเด้อบุญ
บ่าวไส้
นางว่าเดือนหน้าบุญนางว่า
อะไร
เฮ้ยบ่าวไส้แบบนี้ใช้เนาะ
ใส่หน่อย
ตอน
ตื่จับกินนะตัวนี้น่ะ
ตอนนั้นไปตีบานนั้นยังเป็นขี้กากอยู่
ป่านนี้มันเป็นอาเอกอัครราชทูตแล้วปะจ๊ะ
เนาะมันหมดมันหมดสูบมันแล้วคืออะไรขี้กากอยู่
ภาพชัดแล้วปรับเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบมาเด้อพี่นายกินข้าว
อืม
แม่พญาติป่าบอยอันเนี้ย
ไข่ป่า
ใครได้คือเป็นเช่นแบบนี้
เส้นเลือดไหม
เราพากันไปวันเนาะ
ปลาบ่ค่อยมีดอก
เส้นอสุจิมันนั่นนั่นนั่น
พวกกบพวกเขียดอะอยากมีเนาะกบพวกกบพวกไอ้
ว่าแต่ว่าท่านได้ครับ เขามา ตั้งแต่สี่โมง
อันนั้นน่ะปลาบ่ค่อยมีดอก
ดีแล้วเฮ้ยมันบ่อ่านนั่นดีแล้ว
อื้อหือกินปลากันจนเบิดพี่น้อง ยังเหลืออีก
มื้อนี้เรียกจะออกไกล
เอ้ยใส่มาคือแห้งหลาย
จักโตบ่นี่นะเบิดจักโตเอ้ย
จังมีจักมาจักมา
หืม
พี่นายบอกว่าให้ตุยตุยๆกิน
มาหยัง
เบิดจักโตนี่
เผื่อ ถูกต้องแล้วค่ะ
อีหยังก็
ตุยตุยๆกินเผื่ออยู่แล้ว
จ้า
ห้าหกจุดหก
เพราะตุยตุยกินเก่งมาก
ห้าหกเจ็ดโตยังย่างอีก
ตัวใหญ่สาม
ตึกก็ตึกเผื่อกินก็กินเผื่อจ้า
พี่น้องเอ้ย
เจ็ดโตแปดเก้าตัวอยู่ผุน
โอ้ปลาเก่าโตพี่น้อง แต่ว่ายังเหลือเต็มมัน
ที่จริงอะปลามันหลายแมันบอกที่จริงอะปลามันหลาย
อ่างอะญะอยู่ ปลาหลายแต่ว่าอาจนั่นว่าตึกก็บ่ได้
บ่ได้เขาลงมาตึกพ่อลงมาตึกน่ะบ่ได้
อาจนะว่า อืมบัด
อ่าบ่แม่นเซียนตุยตุยๆเขาเลย
เพิ่นมาเจออีสินด่าง
อ
เซียน
เลย
ืม
บ่พอปตึกพอตึกบ่งม
มาเจออีสินด่างแล้วห้อยมันสิฮุบเอาเบิดน้อง
สิดับมาสิ
เจ๊ตุ้ย
สิดับละตี้
จนได้ปลดติ่ม
เจ๊ตุ้ยว่าลัดทางนี้เอ้ยลัดทางนี้ทางนี้
จนได้ปลดติ่มเฮ้ย
ทั้งสั้นทั้งตึกเจ้าจะแม่นมันม่วนพี่น้องเอ
ปลาปลาใหญ่
จนได้ปลดติ่มเนาะเนาะเอื้อเนาะ
้ย อืม
จนได้ปล่อย
ปลาน้องใหญ่ปลานี่คัดตึกไปก็เรียกว่าปลาหลาย
มามือที่สองที่สามเบิด
อืมเบิดไอ้
เออ อ้าวเห็นบ่หอยก็ยังดับ หอยอันเชอรี่นะ
ตุ้ยตุ้ยเป็นคนหากินเก่ง
ดับเบิดเจ้าจือละตุยลงนะ
ว่านี่ไปเอาน้องไอ้แกกับเขาว่าพ่อพ่อกับเต็มพ่อเดี๋ยวมันกิน
ประมาณสามโลนะเพื่อนบ้าน
เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวอยู่
ก็จะคำไม่ไวเนาะ
น้องบ่าวอาจไว้ซ้ำนี้ก่อนละกันเบิดสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้
สามโมง สวัสดีวันชาติที่สองธันวา
อ ทีมงานผีผีมารวมตัวกันเด้อมื้อนี้วันหยังเกาะ
วันชาติ
บ่แม่นวัน ยันว่าเหอวันชิน
วันผีแห่งชาติ
เออ
วันศินฮักวิทย์สิน
คันวันชินวันได้ยามได้แลโฮมตัวกันยามนั้น
วันสินดับฮักวิทย์บางกี้นี้
หลังวันจริง
สินดับฮักวิทย์บางกี้นี่เนี่ย
อืม หลังวันชินเนาะ
แห่งชาติ12ตุลาโบย
สองธันวา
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 อืม
วันพีเนี่ยชูมือ
วันแรกนี่ฉันจะไปย่ำครัว
พูด
อ๋อบอ